ถ้าต่อยเข้าไปที่เบ้าตาเนี่ย ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
อืม
ต่อยเข้าไปอย่างน้อยคนมันก็ต้องโอ๊ยจะหยุมหัวก็ตาฉันมองไม่เห็นฉันจะไปหยุมอะไรสมมติจะเข้ามาหยุม
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ดังเดิงก็ทะลุหน้าผากไปเลยสิคะผลักออกไปสิหวดปั๊วต่อยเข้าไปล่ะไม่ปล่อยก็ต่อยรัวๆไปสิ
อ่า เออ
ถ้าต่อยเข้าไปที่เบ้าตาเนี่ย ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
อืม
เคยสอนไปแล้วหลายครั้งนะต่อยเข้าไปอย่างน้อยคนมันก็ต้องโอ๊ยจะหยุมหัวก็ตาฉันมองไม่เห็นฉันจะไปหยุมอะไรปิดหน้า
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ประเคนเลยสิคะ
ยังไงต่อพี่
เตะก็ได้อะจะเข่าก็ได้อะไรได้หมดเพราะว่าเราได้เปรียบแล้วไง
อ่า อ่า มาเราชกไปที่มองไม่เห็นแล้ว
เขามองไม่เห็นใช่สมมุติจะเข้ามาหยุม
อ่า
เพราะว่าคือถ้าเราต่อยอย่างเงี้ยถ้าระยะสั้นอ่ะมันไม่ถนัดเห็นไหม
อ่าอ่า
แต่ถ้าศอกเนี่ยงัดขึ้นไปเลยตึ๊กดังเดิงก็ทะลุหน้าผากไปเลยสิคะจิกไปแล้วใช่ไหม
อ่า ตึ๊บ
หลักยืนให้แน่น
อ่าฮะ
ถ้าเรายืนอย่างเงี้ยเหวี่ยงไปทางไหนเราก็ล้มแต่ถ้าเรายืนหลักให้แน่นเนี่ยมวยไทยจะสอนในเรื่องการยืนหลักพื้นฐานให้แน่น
อ่า อืม
ตั้งการ์ดดีๆเลยคนมันจะดึงเข้ามาหาตัวอย่างนี้ซี่โครงซี่สุดท้ายไม่ปล่อยเลยจะซัดตึ๊ก
ฮะ อ่าอ่า อ่า
ตึ๊กไม่
อ๋อ
ลิ้นปี่
เออ
ปึ้งตึ้งตึ้งจิกไปเหอะมันมีแรงจิกแล้วมันจุกอ่ะ
อ่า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 คือมัน
คือยังไงมันก็ต้องปล่อยเพราะว่าคนจิกผมกันอะจิกแล้วไม่ค่อยปล่อย
อ่า อืมอืม
ดึงกันจนแบบหนังหัวแทบจะถลกนี่แหละมันคือวิธี
เออเออเออ อ่า
หรือบางครั้งพอจิกระยะใกล้ๆงัดขึ้นได้อีกงึดงัดตึ๊ก
อ่ะ อืม
ตึ๊กไม่ปล่อยแล้วดั้งให้ทะลุไปเลย
ดันขึ้นใช่ไหมเออ
ใช่ แล้วก็ทีนี้พอมันอันนี้ก็ผลักออกไปสิหวดเพราะว่าถ้าหลักเราแน่นอะไม่ล้มต่อให้ล้มก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็
อืมอืมอืม
หวดจุดสำคัญเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยพอโดนจิกหัวแล้วไม่รู้จะทำไงมัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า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 
อย่างเงี้ยเขาจะปล่อยไหมล่ะ
อืม
เขาก็ไม่ปล่อยแต่ถ้าโดนตรงนั้นไปอย่าลืมว่าซี่โครงซี่สุดท้ายมันอ่อนมันแค่นิดเดียวเอง
มันอ่อนเหรอฮะ ฮะ
ลิ้นปี่แค่แบบต่อยเข้าไปล่ะไม่ปล่อยก็ต่อยรัวๆไปสิ
เออคือ
ประมาณนี้ก็เอาตัวรอดได้แล้วมาเลยน้องตุ้มมวยไทยยิมสาขาสีด่าน22แม่ลดให้พิเศษเลย
เออ เออ
ถูกใจให้เรียนฟรีทำดีแม่ให้เรียนเบิ้ล
เออ
เพราะแม่อยากมีแบบว่าตัวตายตัวแทนนะแม่ก็อยากมีน้องตุ้ม2น้องตุ้ม3แบบ
อืม
กำเนิดเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะมาสักทีลูกมา
เออ เออจริงๆเรื่องของการป้องกันตัวเองก็สำคัญใช่ไหมพี่ตุ้ม
สำคัญเพราะเราไม่รู้จริงๆว่า เราจะมีภัยอันตรายเมื่อไหร่อย่างที่พี่บอกอะเดินไปตามถนนหนทาง
อืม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 
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะ
ฮะ
ถามหน่อยถ้าคุณเดินข้างถนนโดยดีๆเนี่ย
อืม
แล้วคนมาลุมตีคุณน่ะ คุณจะไม่ตอบโต้เหรอ
อ่า
คุณจะไม่ใช้มวยไทยเหรอ อย่าโลกสวยเนาะ
ฮะ
ปัจจุบันเนี้ยโลกไม่ได้สวยมากนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวรอดในสถานการณ์นั้นๆให้ได้อะเป็นกระเทยไทยแล้วไม่เรียนมวยไทยไม่ได้นะลูก
อ่า
แม่เห็นมีหลายคนนะอู้ยิ่งกว่าพี่จาพนมอีกอะอุ้ยมี
<laughs> กระโดดนะกระโดด
เผินแบบว่าว้าวว้าวว้าว
เออ
เลิศมาก
เลิศเนาะ